จ้า ดอกไม้
จ้า
จ้า
มื้อนี้มาหยัง
มาสวนข้าวโพด
มาสวนข้าวโพด มากับไผ
มากับแม่ค่ะ
ไปหยังสวนข้าวโพดอะ ไปเบิ่งเพิ่นเอาน้ำใส่ข้าวโพด จ้า อยู่ข้างหน้า มาทุ่งนาคือเก่าจ้า พูดเมืองไทย เมืองไทย นางบอกว่าเมืองไทยนอนลุกละ เยี่ยม ไป นางแล่นไปแล้ว นางแล่นไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไป หลายมื้อแล้วเด้เนาะจ้า บ่ได้มาป่าข้าวโพด มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจ้า นี่จ้า ท่วมหัวแล้วเด้จ้า ป่าข้าวโพดนี่จ้า ป่าข้าวโพด ป่าแตง ป่าแตง น้องพิมพ์หันหน้ามาทางแม่ หันหน้ามา ยกมือสิมึง จ้า ป่าข้าวโพดเด้นี่จ้า นางอัปเดตให้เบิ่ง สูงจ้า นี่ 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 สูงท่วมหัวแล้วจ้า สูงท่วมหัวแล้ว นี่ เบิ่ง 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 สูงท่วมหัวนางแล้วจ้า เบิ่งจ้า สูงท่วมหัวนาง แล้วมัวเห็นหัวนี่ เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งหนอน หนอน สิอัปเดตให้เบิ่ง หนอนกินยอดข้าวโพดเบิ่งจ้า เบิ่ง เป็นตาซังบ่จ้า ไป เบิ่งพุ่น ปื๊ด อุ้ย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหนอน หนอนลงข้าวโพดเด้อจ้า ปื๊ด ขนาดฉีดยาได้เนี่ยจ้า ขนาดใส่ยาฆ่าไล่แมลงขึ้นไป ไป ไป ไปลงไป นี่ นี่ป่าถั่วเด้อจ้ะ นี่ป่าถั่ว เอานางไปหาหมู่กันจ้ะ จ้ะ ป่าแตง นางไปอยู่ป่าแตงนะจ้ะ บ่ได้ลูกในนั่นแตงด้วยนะ ดอกแตงเด้ บ่แม่นดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไอ้ไหนแตง บ่แม่นแตง พ่อใหญ่ไรเอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ข้าวโพด มีแต่หนอน จะได้กินไหมเนี่ย มีแต่หนอนจ้า มีแต่หนอน เฮ็ดจังได้ มีแต่หนอน พ่อใหญ่ไรขุดร่องข้าวโพด ผัก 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 เออ ผักกาดหยอบ่ฮัว ไป ผักซี ผักบุ้งอย่างงาม เมืองหอมบัว ใส่เกิบนี่ก็ใส่เกิบดีๆ ไปย่าง ไปเบิ่งแตงหุ่น บุ้ย แตง โอ้ เอาจ้ะ เอ้ย ข้าวโพด ตาย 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 มันกิน เออ มันกิน
เนาะ มันก็กัดเบิดละ ลำเหี่ยวๆ ขาวๆ แม่นเบิดนี่
หนอนแฮงแบบ หนอนแฮงเฮ็ดจังได๋ หมู่นี้ยังหักลงเลยนี่ข้าวโพด
ตัดคอแล้วก็หักลงเบิดนี่ นี่หมู่นี้กำลังกิน
โอ้ย ลงไปเหยียบให้ยังน้ำมัน ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
เหยียบตรงนี้
นะ ขึ้นมา ขึ้นมา
เดี๋ยวแม่ไปเหยียบเบิ่ง
โอ้ ไปเหยียบเบิ่งหยัง แม่เหยียบกระจมแล้วแม่ น้ำหนักหลาย
ไปเหยียบไปเหยียบ
ไปเหยียบให้หยัง นี่แม่เหยียบแล้ว เกิบ อย่าถอดเกิบ ใส่เกิบมา ใส่เกิบมา เอ้ย ข้าวโพดมันสิได้กินบ่นี่พี่น้องเอ้ย ตายหมดแล้วเนี่ย ตายหมดแล้ว ไป มาทางนี้ ตายไปแล้ว ข้าวโพด กะหล่ำ ผักกาดดอก ไปยัง เออ ข้าวโพดงาม ข้าวโพดงาม ตามมา ตามมา ข้าวโพดสวยอยู่ ข้าวโพดสวย
นี่ฮะ น้องพินบุกหญ้าให้วัวกิน
เออ หลกหญ้าให้วัวกินก็หลกโลด อย่าไปหั่นนะ พญากบฉีดยา
มันกินหยัง
อันนั้นต้นผักเทียม อย่าไปหลก
ให้วัวกินหญ้าหน่อย
ข้าวโพดงามอยู่พี่น้อง แต่มีแต่หนอนกิน เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย หนอนกินเบิด น้อยๆ นี่ย่านหนอนบ่นี่
บ่ย่านหนอน
อันละหนอนกินข้าวโพดเบิดแล้วนะ
กินบ่ใหญ่ว่ากินอยู่
นี่แตง แตงกำลังเป็นหน่วยจ้า อัปเดต อัปเดต นี่จ้า อัปเดต อัปเดต นี่จ้า อัปเดต อัปเดต อัปเดตหน่วยแตงนี่จ้า นี่จ้า นี่จ้า อัปเดตจ้า แตงกำลังเป็นดอกแล้วจ้า กำลังเป็นหน่วยจ้า ผลผลิตเริ่มขึ้นมือแล้วจ้า ยังถั่ว ถั่วกำลังขึ้นค่ะ กำลังขึ้น ข้าวโพดนี่ติจ้า แมงกินเบิดเด้อจ้า แมงกินเบิดผัก อันนี้ก็ผัก ผักที่เฮาแบ่งมัดแปะไว้จ้ะ กำลังงามเด้อจ้ะ นี่ แม่ใหญ่กับหลาน มาส่ง อ่ะ บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ